สวัสดีครับทุกคน รู้จักข้าวหมากกันไหมครับ นี่เป็นงี้ ข้าวหมากนี่จะหมักจากข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ทำให้กินแล้วอาจจะมึนๆได้ สินค้านี้เรามีขายด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีตลาดออนไลน์ที่เราลงไว้ เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูว่ารสชาติเป็นไง อ่ะ กระปุกเท่านี้ประมาณ 77 กรัมนะ ก็ใครที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ กระปุกละ 10 บาท ก็ผมจะขายเป็นชุด ชุดละ 12 กระปุกนะครับผม อ่ะ นี่เลย มาลองรีวิวดู นี่ครับ เนื้อข้าวก็จะขาว ขาวมาก ก็นุ่ม อย่างนี้เลย แล้วข้าวมันจะมีความหวานนะ มีความหวานแล้วก็ฉ่ำน้ำ แต่ก็มีบางก้อนหรือบางเม็ดที่มันแบบแข็งนิดๆ ออกเปรี้ยวด้วย หวานเปรี้ยว แต่อันนี้ตอนสมัยเด็กๆผมก็กินนะ ชอบกินอยู่ อันนี้ที่ทำถ้วยเล็กๆคือเรากินประมาณเนี้ย โอเคเลย ถ้าใครกินเยอะก็ระวังเมาด้วยนะครับผม เพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์นิดนึง ก็จะบอกไว้ สำหรับใครที่อยากลองกินสินค้าที่เราทำเองก็ลองสั่งซื้อเข้าไปลองกินกันได้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะกินให้หมดกระปุกนี้เลย พอเราตักไปเยอะๆอะ เห็นไหมว่าตรงถ้วยอ่ะมันจะมีน้ำอยู่ เป็นน้ำซดได้นะ จะแบบฝาดๆนิดๆด้วย รสชาติก็อร่อยดีนะครับ นุ่ม เวลากินแบบถ้าไม่ต้องเคี้ยวมาก มันจะนุ่ม นุ่ม ข้าวมันจะเม็ดนุ่มมาก หมดแล้ว โอเค แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนสินค้าเรากันด้วยนะครับผม